เป้าในในรอบ cycle นี้นะครับคืออ่า cycle ที่แล้วมัน peak ประมาณที่ หกหมื่น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นไป สองถึงสาม เท่าของเป้าของราคา peak รอบที่แล้วเนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดูจากสถิติของ Bitcoin ในอดีตนะฮะ อันนี้ให้เห็นภาพ Spot อี ที เอฟ นะครับปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะครับ การที่ขึ้นมาเนี่ยสามารถขึ้นมาได้เร็วกว่าทอง อี ที เอฟ ทองนะครับซึ่งใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีกว่าจะได้ เอ ยู เอ็ม ขนาดนี้นะครับอันนี้ของ Bitcoin เนี่ยแค่เวลาปีกว่าๆนะครับขึ้นมาเร็วกว่าทองหลายเท่าเลยนะฮะ เม็ดเงินที่เข้ามานะครับก็คือจะเป็นเม็ดเงินของสถาบันนะครับ สถาบันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้ มองกันระยะสั้นนะครับซึ่งเราก็มีการระดมทุนเข้ามาซื้อเพิ่มอีกนะครับเขาซื้อทุกราคา ความตื่นเต้นของผู้เล่นต่างๆใน ใน Ecosystem เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะในปัจจุบันนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่ากฎหมายที่เริ่มนิ่งนะครับที่ในสไลด์ที่ผมแชร์อยู่เนี่ย เริ่มจะผลักดันให้ตลาดเนี่ยไปไปต่อนะครับ
และคือถ้าดูจาก สอง indicator นี้นะคะ Fear and Greed Index นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ทางฝั่ง Greed อยู่นิดๆนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี อาร์ วี ด้วยนะคะ บ่งบอกถึงสถานะของ ปัจจุบันนี้ยังไงคะ เราอยู่ใน cycle ไหนของ bull run นะคะ ต้น bull run กลาง bull run หรือว่าปลาย bull run
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ต้นสัปดาห์นี้ ชาวคริปโตตื่นเต้นนะคะ Bitcoiner ก็แน่นอนนะคะ ต้องยิ้มด้วยความดีใจราคาก็ผ่าน Milestone All Time High ทะลุแสนสองนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทำ High ก็ถอยลงมาแล้วนะคะ จังหวะที่ถอยเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เกิดคำถามนะคะ ถอยเพื่อไปต่อนะคะ หรือว่าถอยเพื่อพักยาว เพราะว่าเขาก็ไซด์เวย์มานานเกือบ สองถึงสาม เดือนค่ะ ดร.ค่ะ
ครับครับคือจริงๆแล้วตอนที่มันราคาขึ้นนะครับการที่ มีการพักฐานอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติของตลาดขาขึ้นนะฮะ ซึ่ง คือเราก็มองว่า เม็ดเงินที่เข้ามานะครับก็คือจะเป็นเม็ดเงินของสถาบันนะครับ ซึ่งสถาบันเนี่ยเขา จริงๆแล้วก็จะมีหลายประเภทใช่ไหมครับแต่ว่าสถาบันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้ มองกันระยะสั้นนะครับซึ่ง อย่างบริษัทที่เป็น Bitcoin Treasury อย่าง MicroStrategy เองเขาก็ ซื้อมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ซื้อตลอดทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีการระดมทุนเข้ามาซื้อเพิ่มอีกนะครับเขาซื้อทุกราคา นะครับหรือว่าอย่างกองทุนใหญ่ๆนะครับที่เข้ามาซื้อ product อย่างเช่น อี ที เอฟ เองนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นกองทุนที่มองระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้น การที่พักฐานลงมาเนี่ยก็คือมองว่า น่าจะยังเป็นการพักฐานในตลาดที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัว ตัว อี ที เอฟ Flow เองเนี่ยนะครับที่ที่เข้ามานะครับ ขออนุญาตแชร์สไลด์ได้ไหมครับ ที่ที่เข้ามาเองนะครับก็
ได้เลยค่ะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่า อันนี้ผมให้ดู Market Cap ของตัว Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้พอดีทำไว้ล่วงหน้าสักประมาณสัปดาห์กว่าๆก็เลย ยังไม่ได้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับราคา Market Cap ล่าสุดเนี่ยแซง Amazon มาแล้วนะครับก็จะเหลือตัวที่ยังไม่แซงก็คือจะเป็น Apple Microsoft Nvidia สามตัวนะครับกับทองนะครับ ราคาก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ได้เยอะนะครับแล้วก็ นะครับอันนี้ให้เห็นภาพ Spot อี ที เอฟ นะครับปัจจุบันเนี่ย ก็มีมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะครับ รวมทุกบลจ.รวมกันนะครับจะเห็นว่าการที่ขึ้นมาเนี่ย สามารถขึ้นมาได้เร็วกว่าทอง อี ที เอฟ ทองนะครับซึ่งใช้เวลาถึงยี่สิบปีกว่าจะได้ เอ ยู เอ็ม ขนาดนี้นะครับอันนี้ของ Bitcoin เนี่ยแค่เวลาปีกว่าๆนะครับขึ้นมาเร็วกว่าทองหลายเท่าเลยนะฮะ อ่าก็จะเห็นว่า นักลงทุนที่เข้ามาซื้อเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะเป็นสถาบันนะครับที่ allocate เงินเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น มองว่าการพักฐานเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับคือ ก็จะมีคนที่ถือมาแล้วก็ขายออกมาบ้างแต่ว่า ยังไม่ไม่เห็นการ correction ที่ที่แรงนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะที่เป็นการเก็บมากกว่านะครับที่เท่าที่เห็นครับ
ทีนี้ปัจจัยที่เป็นตัวผลักดันให้มีเม็ดเงินสถาบันไหลเข้ามาในจังหวะนี้ แล้วก็ดันให้ all time high ไปนะคะ คุณภูมิมองว่ามาจากเรื่องอะไร เพราะว่าราคาก็นิ่งมานาน แกว่งตัวมานานนะคะ มาขึ้นในจังหวะนี้เนี่ย มีประเด็นอะไรที่เป็นแรงผลักดันหรือว่าปัจจัยบวกที่ทำให้สถาบันเขาเข้าซื้อมาในเงินที่เยอะค่ะ
ครับครับจริงๆแล้วมีหลายๆปัจจัยนะครับซึ่งเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งนะฮะ เราจะเห็นว่า แนวโน้มท่าทีของ regulator นะครับต่อของ regulator ในสหรัฐนะครับ ที่มีต่อสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างไปในทาง positive มากขึ้นนะครับ โดยทางประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ผลักดัน กฎหมายหลายฉบับนะครับซึ่ง กำลังพยายามที่จะทำให้การ ทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีหรือว่า digital asset เนี่ยมีมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น กฎหมาย Genius Act นะครับซึ่งซึ่งเป็นกฎหมายที่ เข้ามา regulate ตลาดที่ชื่อว่า stablecoin นะครับ stablecoin ก็คือเป็นโทเค็นที่ peg ราคาอยู่กับหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ บริษัทต่างๆนะครับที่ทำธุรกิจเนี่ยใน Stablecoin ซึ่งจริงๆแล้วเติบโตค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีบริษัทที่เพิ่งเข้ามา list ในตลาดอันนึงชื่อ Circle นะครับ list ปรากฏว่า list วันแรกเนี่ยราคาหุ้นขึ้นไปเกือบ เจ็ดแปด เท่านะครับก็เข้ามาตลาด ในราคาประมาณสามสิบเหรียญนะครับขึ้นไปก็สามร้อย สองสามร้อยเหรียญนะครับ จะเห็นว่าตลาดเนี่ยมีความ ตื่นเต้นนะครับกับ ธุรกิจ ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างที่จะมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ ผู้เล่นรายอื่นๆเองนะครับที่พอเห็นกฎหมายเริ่มนิ่งนะครับก็เริ่มที่จะออก product มาที่จะเข้ามาในตลาดนี้นะครับอย่าง อย่างเช่น Robinhood เองนะครับที่ เพิ่งประกาศว่าจะทำ Tokenized Stock ใช่ไหมครับแล้วก็ ตัว Crypto Trading ใน Robinhood เองเนี่ยก็ เป็นรายได้คิดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทนะครับหุ้นก็ เพิ่งขึ้นไปทำ all time high เช่นกันนะครับ หรือว่าอย่างบริษัทที่เป็น Crypto Trading อย่าง Coinbase เองนะครับก็ ราคาก็ขึ้นไปเกือบๆจะทำ all time high นะครับ จะเห็นว่า ความตื่นเต้นของผู้เล่นต่างๆใน ใน ecosystem เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะในปัจจุบันนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่ากฎหมายที่เริ่มนิ่งนะครับที่ในสไลด์ที่ผมแชร์อยู่เนี่ย พอเริ่มมีกฎหมายที่นิ่งเนี่ยครับธุรกิจก็จะสามารถขยับตัวได้แล้วก็ รู้ว่าควรจะลงทุนในในธุรกิจ product ไหนนะครับแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็การ ออกนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเนี่ยก็จะทำได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยอย่างสถาบันไม่ว่าจะเป็น pension fund hedge fund นะครับหรือว่าบริษัทที่เป็น crypto treasury อย่าง MicroStrategy เนี่ย ก็เริ่มที่จะนำเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดนะครับอันนี้ก็เริ่มที่จะผลักดันให้ตลาดเนี่ยไปไปต่อนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า จะมีจริงจะมีบริษัทที่เป็น crypto treasury ทยอยเปิดตัวมาหลายตัวนะครับทั้งทั้งที่ซื้อ Bitcoin เองแล้วก็ซื้อ Ethereum นะครับ ครับก็ก็แต่ละบริษัทเนี่ยก็ เรียกว่าใส่เงินเข้ามาในระยะยาวแล้วก็ เล็งว่าจะถือครองไว้ไว้แบบเป็น Treasury ในระยะยาวนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงคึกคักนะครับ
ในวงการบางสายก็บอกว่าถ้าจะดูว่ารายย่อยเข้าหรือยังเนี่ยอาจจะต้องมีราคากลมๆที่ดูดึงดูดใจรายย่อยนะคะทุกพูดกันไปถึงตัวเลขระดับแสนห้านะคะถ้าแสนห้าแล้วเนี่ยอาจจะดึงดูดให้เม็ดเงินของรายย่อยเข้ามามากขึ้นนะคะดูเป็นเชิงจิตวิทยานะคะแต่ว่าถ้าเป็นมุมของคุณภูมินะคะมีโอกาสเป็นได้ไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับจริงๆก็เป็นไปได้นะครับคือเราเราก็มองว่า เป้าเป้าในในรอบ cycle นี้นะครับคืออ่า cycle ที่แล้วมัน peak ประมาณที่ หกหมื่น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นไป สองถึงสาม เท่าของเป้าของราคา peak รอบที่แล้วเนี่ย ในเชิงเทคนิคเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดูจากสถิติของ Bitcoin ในอดีตนะฮะ รอบก่อนนั้นมัน peak ประมาณ สองหมื่น นะครับแล้วก็ peak ถัดไปเนี่ย หกหมื่น ใช่ไหมครับก็คือประมาณสามเท่า นะครับรอบรอบที่แล้วเนี่ย peak หกหมื่น เพราะฉะนั้น อ่าแสนแสนสองแสนแสนแปดเนี่ยก็ มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ แต่แต่ทั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่า cycle นี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับ cycle ที่แล้วทุกอย่างนะครับเราเราก็มองว่า คือเนื่องจากว่า Bitcoin halving cycle รอบก่อนๆเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะที่ว่าตลาด Bitcoin เนี่ยมันยังเล็กอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น miner เนี่ยที่ที่ขุด Bitcoin เนี่ยซึ่ง halving เนี่ยมีผลกับเขาใช่ไหมฮะ ก็จะทำให้มีเขามีผลกับตลาดมากนะครับแต่ว่าพอตลาด Bitcoin มันเติบโตไปถึงระดับหนึ่งนะครับมีมี player ที่หลากหลายมีทั้ง MicroStrategy มีทั้งกองทุน มีทั้งสถาบันทั้งหลายเนี่ยเข้ามาเนี่ย Bitcoin ราคาจะไปไหนเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับเม็ดเงินสถาบันมากกว่าที่จะขึ้นอยู่กับ halving แล้วนะครับเพราะฉะนั้น cycle สี่ปีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสี่ปี exactly แล้วนะครับมันอาจจะเป็น ห้าปีหกปีหรืออาจจะ สี่ปีครึ่งเราก็ไม่มีทางรู้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้เล่นเหมือนเดิมเหมือนกับทุกรอบนะครับแต่ว่า อยากให้มอง sentiment ของตลาดนะครับ Fear and Greed Index หรือว่า ดู indicator ตัวอื่นประกอบอย่างเช่น เอ็ม วี อาร์ วี นะครับที่ ที่มองต้นทุนเฉลี่ยของคนในตลาดที่ unrealized นะครับ พวกนี้เป็น indicator ที่ก็ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในการที่จะมองตลาดครับ
และคือถ้าดูจาก สอง indicator นี้นะคะ Fear and Greed Index นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ทางฝั่ง Greed อยู่นิดๆนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี อาร์ วี ด้วยนะคะ บ่งบอกถึงสถานะของ ปัจจุบันนี้ยังไงคะ เราอยู่ใน cycle ไหนของ bull run นะคะ ต้น bull run กลาง bull run หรือว่าปลาย bull run
ครับครับเอ่อคือตัว Fear and Greed เองเนี่ยมันอาจจะมองเอ่อได้ยากนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าบางทีมันก็ เป็นติดอะไร Greed level ก็คือค่อนข้างที่จะเอ่อ เป็น bull run เนี่ยได้ได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับใน bull run นะครับมันหรือหรือในบางช่วงที่ตลาด sideway มันก็อาจจะเอ่อสมมติ fear ปุ๊บมันก็ตกพออ่าพอ greed ปุ๊บมันก็ตกแล้วก็ fear ปุ๊บมันก็ขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมองระยะสั้นได้ยากนิดนึง ส่วน เอ็ม วี อาร์ วี เองเนี่ยมันมันอาจจะถึงยังไม่ถึงเลเวลที่ ถึงกับ peak รอบที่แล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ อ่าเรียกว่าเป็น bull market ละกันนะครับก็คือ above average แต่ว่ายังไม่ถึงกับ peak รอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ในมุมของคุณภูมินะคะ ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยถือว่าทำหน้าที่เป็น store of wealth นะคะ อย่างเต็มรูปแบบแล้วหรือยัง หรือว่า status ของเขาในช่วงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่า ถ้าจะลงทุนหรือว่าถ้าจะใส่เงินเข้ามาเนี่ยนะจะได้จัดหมวดของการวางแผนในการลงทุนยังไง มอง Bitcoin เป็นอะไร
เอ่อจริงๆแล้วจะบอกว่ามองได้ทั้งสองแบบนะครับคือคนบางกลุ่มก็มองว่าเป็น store of wealth ใช่ไหมครับซึ่ง เอ่อกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ถือระยะยาวซึ่งจริงๆแล้วทางทางอ่าผมเองแล้วก็ทางบริษัท Orbit Invest เองเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้นักลงทุนเนี่ยถือในระยะยาวนะครับเป็น asset allocation เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าระยะยาวเนี่ยเราก็มองว่ายังมี upside ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะเพราะอย่างด้วยเหตุผลที่ที่กล่าวมาเขาก็เป็น hedge ของตัวเงินเฟ้อได้ดีนะครับแล้วก็ เงิน fiat currency นะครับมันก็มีการเสื่อมค่านะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยถ้าถ้าจะเทรดเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น สมมติเรามี indicator ที่เป็น trend following ใช่ไหมครับสมมติมันเริ่มที่จะแบบแดงแล้วเราก็ขายออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาซื้อใหม่ตอนที่มันกลับมาเขียวใหม่ก็ ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือแนะนำว่า ทุกคนเนี่ยควรจะมี Bitcoin เนี่ยที่ติดพอร์ตไว้บ้างนะครับเพื่อเพื่อที่จะ เนื่องจากว่ามันเป็นเป็นสินทรัพย์ที่ ถ้าเรามีในพอร์ตนะครับก็จะสามารถที่จะ ช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ในระยะยาวนะครับแต่ว่าเนื่องจากความผันผวนของมันเองเนี่ยก็อย่างที่บอกเราก็ต้องใช้เครื่องมือในการเข้ามาจัดการนะครับจะไม่ว่าจะเป็น trading เป็น trend following เองนะครับหรือว่า ถ้าสมมติตลาดมีความรู้สึกว่ามีความโลภมากไปแล้วมีเริ่มมีบริษัทเข้ามาระดมทุนเยอะไปแล้วก็อาจจะทยอย ดี ซี เอ ออกบ้างนะครับหรือว่า อาจจะเป็นการ ดี ซี เอ ในระยะยาวไปเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการถือครองไปเลยนะครับก็คือซื้อแล้วก็ถือเก็บไปเลยนะครับว่า จะได้ ไม่ไม่ต้องกังวลราคาในความผันผวนในระยะสั้นนะครับก็มองเป็นระยะยาวไปครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ